เก็บไว้เขาเลยเก็บไว้
พี่วุฒิอร่อยใช่ไหม
โอ้ยอร่อยแน่นอนครับ
โอ้เต็มที่เต็มที่เลย <laughs> ตอนนี้เราเตรียมกับข้าวครับมื้อเย็นของเรามื้อเย็นมื้อเย็นมื้อเย็นในครัวมื้อเย็น มื้อเย็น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  เราช่วยกันคนละไม้คนละมือครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
ครับครับ
ข้างในหมดแล้วเหรอ ข้างในหมดแล้วเหรอ
ถ้วย
ฝั่งนี้ก็ในครัวไปดูในครัวครับไปดูในครัวชาวบ้านเขาก็ช่วยเต็มที่เลยครับวันนี้ชาวบ้านเต็มที่เลยในครัวกำลังยุ่งกันอาหารของเรามื้อนี้ครับผม มื้อเย็นเราทานข้าวก่อนนะครับเราทานข้าวก่อนที่จะ ทำพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร เราต้องทานข้าวก่อนตอนนี้เราช่วยกันเต็มที่ครับคนละไม้คนละมือถือว่างานกันเองครับ งานกันเอง งานกันเอง กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับ กับข้าวครับกับข้าวเตรียมไว้แต่ละพาแต่ละพาครับ ข้าวครับ กับข้าวครับกับข้าว ส่วนวงนี้รอครับทานอร่อยไหมครับอร่อยนะครับอร่อยครับโอเคครับผม พวกเรากำลังเตรียมกับข้าวนะครับตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมกับข้าวพวกเรากำลังเตรียมกับข้าว เตรียมกับข้าวเพื่อสมาชิกกำลัง ทยอยมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับตอนนี้ตามมาเสิร์ฟ ไหนตีร้อนไหมอร่อยไหมดูดิตีดูดิดูดิ อันนี้อะไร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  แกงจืดโอเคโอเคโอเคโอ้น่ากินน่าทานมากครับน่าทานโอเคครับครับครับเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยนี่กับข้าวเราเตรียมตัวครับครัวครับตอนนี้กำลังวุ่นเลย แม่ครัวกำลังวุ่นครับเตรียมกับข้าวให้พวกเรารับประทานกันมื้อเย็นครับอร่อยอร่อยมากวันนี้หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยมาหลังจากที่พวกเราเหน็ดเหนื่อยมาวันนี้อร่อยอร่อยครับแม่ครัวอร่อยอร่อยเต็มที่นะครับแม่ครัวครับ โอเคแม่ครัวอร่อยอร่อยมากวันนี้โอเคเต็มที่ชาวบ้านก็มาช่วยคนละไม้คนละมือครับเต็มที่เลยวันนี้โอเค โอเค เป็นไงบ้างครับพี่เกียมกับข้าวพี่เกียมเป็นไงครับกับข้าว โอ้โหเยี่ยมบอย <laughs> โอเคพี่เชียร์เป็นไงครับอร่อยไหมโอเคครับผมโอเคกับข้าวเราอร่อยมาก
แล้วเดี๋ยว 19:19 นะครับ
โอเคครับกับข้าวเป็นไงบ้างครับกับข้าวเป็นไงบ้างครับ
แพ้ออกแล้วเว้ย
กับข้าวเป็นไงบ้างครับ กับข้าวเป็นไงบ้างครับอร่อยนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับวันนี้กับข้าวหลังจากที่เราเตรียมกับข้าวกันมาครับ หลังจากที่พวกเราเตรียมกับข้าวกันมาวันนี้เต็มที่ครับอร่อยนะครับกับข้าวโอเคนะครับโอเคครับโอเคครับกับข้าวอร่อยครับวันนี้มากมายหลากหลายเลยครับ เราเตรียมกันเข้าไปเต็มที่ครับที่ แม่ครัวช่วยเต็มที่ครับกับข้าววันนี้ ช่วยกันเต็มที่ ภาพรวมกับข้าววันนี้เราพนักงานพวกเรากินกันแบบโอ้โหอร่อยมากหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทาสีมา หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทาสีมา เป็นไงบ้างครับกับข้าวโต๊ะนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
ไม่ผมอยากจะถามอย่างหนึ่งว่า
ฮะ
ไอ้พัดลมเนี่ยใบพัดลมเนี่ยเขาเอาไอ้เครื่องบินแบล็คฮอคที่ตกมาทำใช่ไหม
ฮะ
แต่ใบแรงงออ่ะ
แต่ใบงองอเนอะแต่ไหนไหนประธานบอกใบงองอฉายฉายดิฉายดิ
ยังไง
เอ้ยใบงองอเอ๊ะมันมายังไงเนี่ยโอ้
ว่าน่าจะเอามาจากเครื่องบินแบล็คฮอคเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ โอ้โห เจ๊ยงไหมครับเจ๊ยงไหมครับเจ๊ยงเจ๊ยงอาบน้ำแล้วเนี่ยอาบน้ำยังอาบน้ำยังครับ
อาบแล้วครับอาบแล้วทาแป้งหอม
อาบแล้วครับ
แต่มีใครบางคนที่ยังไม่ได้อาบเนี่ยมัน
ทำไมลิ้นมันพันกันกันอะไร
เลยจามเนี่ยโอ้โห
อะไรแล้วเขากินข้าวกันไหมครับเรื่องนี้อะไรครับ
โอ้โหกับข้าวอร่อยมากโอ้โหเนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากกับข้าวอร่อยมากแต่กินอันนี้เลยนะ โอเคครับโอเคโอเคกับข้าวเราข้าวยอดครับ
นี่เรียกใบแต้วไหมอ่ะ บ้านเรียกใบแต้ว
วันนี้กับข้าวเราเต็มที่พี่เกมไงบ้างครับกับข้าววันนี้อร่อยนะ
ครับ
อร่อยครับผมโอเคโอเค
ใช่ได้ สุดยอด
สุดยอดวันนี้หลังจากที่เราเหนื่อยๆทาสีกันมาครับเป็นไงบ้างนายช่างวันนี้กับข้าว
สุดยอดมากเลยครับ สมแล้วกับทำงานเหนื่อย
เติมความครับเต็มที่ครับผมทำงาน
มันอร่อยมากเลยหรือว่ามันเมื่อยมากเลยก็ไม่รู้
โอเค โอเคกับข้าวเราเหลือบานแล้วครับตอนนี้กำลังทยอยกันมาครับทยอยกันมาโอเค ฝั่งนี้ก็กำลังเตรียมคบเพลิงครับกำลังเตรียมไฟเตรียมอะไรสนาม ตอนนี้กำลังเตรียมไฟครับตอนนี้กำลังเตรียมไฟเพื่อที่จะ ในการให้แสงสว่างแล้วก็การฉายสปอตไลท์เพื่องาน ในคืนนี้นะครับ งาน จุดเทียนชัยถวายพระพรวันนี้อันนี้กำลังเตรียมส่วนหนึ่งก็กินส่วนนี้ก็เตรียมไปครับส่วนนี้กินที่หลังกินที่หลังถ้าไม่หมดนะกินที่หลัง